สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันพฤหัสที่5ครับวันพฤหัสที่ 5 สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ เลขซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆในโอกาสที่ เมื่อวาน หลังจากเบิ้ลพี่น้อง 4 เดินอยู่ครับ 4 เดินอยู่ครับ แล้ววันนี้ชนกับสูตรพอดียังไงก็ถ้าฟังผมเสร็จครับ ถ้าชอบตามเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับ ท่านใดสนใจสนับสนุนคือการดูโฆษณาครับ นะครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ วันนี้เด่นสุด 4 ครับ รอง 2 ครับ 2 4 3 4 5 4 6 4 8 4 9 4 ครับ ร้อยมัด 2 ครับ ถ้ากรณีท่านไม่ชอบ2ไอ้ท่านไม่ชอบ 4 ท่านก็เอา2อะไรครับเป็น 2 3 2 5 2 6 2 8 2 9 ครับประมาณนี้นะเด่นผมมี 2 ตัวผมเลือกให้เน้นตัวเดียวเผื่อคนรูดนะครับแต่ใครทุนเยอะจะเลือกรูดก็แล้วแต่ท่านงานในส่วนตัวผมสนับสนุนคือรูดตัวเดียวนะครับรูดตัวเดียวเนาะรักรูดรูดครับรักเจาะเจาะครับรักวิ่งวิ่งครับเนาะแต่สุดท้ายท้ายสุดครับ พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับเมื่อวานฮานอย VIP เด่นเด้งบนล่างครับจอ7667เนาะ ก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านครับ